ลิชี่
เดี๋ยวชีหาตัวนั่งลง ตัวนั่งลงกัน อันนี้อะไรครับ
แอปเปิล
Apple.
อันนี้อะไรครับ
Banana ถ่ายถ่ายมาหน้าเลย
Banana.
อ่าอันนี้อะไรครับ
พี่
Pear.
เอาไข่ถ่ายพิวเลย
อ่าอ่าอ่าอันนี้
เอาลิง
Orange.
เอาถ่ายเอาเลนเลย
อันนี้
ไข่ไข่เก็บ
Grape เหรอ grape ไหม
ไข่
Grape.
ไข่เก็บ
อ่ะนี่ไงนี่ไงนี่ไงเนี่ย
บอกว่าไข่ พี
อันนี้อะไร
สตรอเบอรี่ไทยเลย
Strawberry.
อ่ะ
สตรอเบอรี่
อันนี้ อันนี้อะไร
Cherry.
เชอรี่
อ้าวอันนี้ อันนี้อะไร
ลิชิ
Lychee.
อ้าวใช่จริงๆด้วยอันนี้
Watermelon
Watermelon.
โอ้ไม่ถูกอ่ะ
Two
อันนี้
Coconut
จริงป่ะเนี่ย
จริง
Coconut,
อ้าวจริงด้วย
coconut.
แล้วอันนี้อะไรอันนี้อีกอันนึงเนี่ย
Pineapple
Pineapple,
เอ้า
pineapple.
อ๋ออันเนี้ย
Kiwi fruit
Kiwi fruit,
เอ้าจริงๆ ด้วย
kiwi fruit.
แล้วเนี่ย
Red red berry
red อะไรนะ
Red berry
Red bayberry,
โอ้โห red berry
red bayberry.
อือหืออันนี้
มันเสียงดังเกินอ่ะ
อันนี้อะไรอะไรอันนี้อะไร
Mango sticky
ไม่ใช่ mangosteen
Mango
อุ้ย
Mango.
Mango เปล่าๆถ้าเป็นโกสทีน
อ่ะ
Mangosteen.
ถ้า mangosteen แบบนี้ก็เป็นชุด
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
Honey melon.
แฮมมินเมลอน
อันนี้
Loquat.
อุ้ย อุ้ย
โลกว่า
อันนี้อะไรนี่อะไร
ฮามิเกน
Pomegranate.
ฮามิเกน
มือชอบโดนไปเรื่อยเลยอ่ะอันนี้อันกลาง
ทิดถอยเรียนทิดถอยเรียน
Pitaya.
อ๋ออันนี้
Plum
พราม
Plum.
Plum Peach Peach
Peach.
Peach Peach จริงๆหินหิด
Peach.
อุ้ยมือชอบโดนว่ะอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อันนี้เพิ่งอย่าเพิ่ง
มังคุด โตจะจะจับคู่จับ
มันพูดว่าอะไรอ่ะมันพูดภาษาอังกฤษพูดว่าไงอ่ะ
แม่ก็สถิ
mangosteen
Mangosteen.
อันนี้ อันนี้
Red berry
Mulberry.
ม
อุ้ย
Mulberry, mulberry.
มอน
มัลเบอรี่มัน red ติดเบอร์รี่มันอันนี้
Red bayberry.
อันนี้อะไรอ่ะอีกทีนึง
มอเบอรี่
อ้าว
Mulberry.
มัลเบอรี่อันนี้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 ละ
พอแล้วจะเล่นเกม
ถึงนี่ ยังไม่ครบเลยยังไม่ครบเลยเนี่ยอ่ะ
ดูแหละ
ดูอะไรนะ
ดูเรียน
Durian,
จูเลียจูเลีย
durian.
อันนี้
โลคอด
Loquat.
อันนี้ จะครบละจะครบละอะไร อะไร
Carambola.
คาเลนโบล่า
Carambola.
คาเลนโบล่า
Carambola.
อ่านี่อ่าสองอันสุดท้าย
พาพา
พาพาอะไร
พาพาย่า
พาพายาก็ได้ลูก
Pawpaw.
อันเนี้ย
ลากเอง
อะไรนะ
ลากเอง
Longan.
เอ้ยถูกหมดเลยเว้ย
ถูกหมด